สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะครับก็จะขอมาเล่าประวัติของหม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ ซึ่งเป็นครูต้นแบบของสังคม ที่ท่านเพิ่งได้เสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาฟังประวัติของท่านกันเลยครับ หม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ เกิดเมื่อวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า วันอาทิตย์ที่สิบสองกันยายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ท่าน เกิดที่จังหวัดพระนคร เป็นบุตรคนที่สาม ใน ร้อยเอกหม่อมเจ้าทินทัศน์สุขสวัสดิ์เกิดกับหม่อมผิวสุขสวัสดิ์ณอยุธยา มีพี่สาวสองคนคือท่านผู้หญิงทินประภาอิศรเสนา และหม่อมราชวงศ์การดาศรีสุขสวัสดิ์ เมื่อท่านอายุได้เพียงเจ็ดสิบแปดวันบิดาของท่านก็ได้สิ้นชีพิตักษัยลง ท่านเรียนจบมัธยมจากโรงเรียนราชินี หลังจากนั้นได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แต่เรียนได้เพียงหนึ่งปีก็ลาออกเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเล่าเรียน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หม่อมผิวมารดาของท่าน เล็งเห็นว่าในย่านสุขุมวิทณตอนนั้น ไม่มีโรงเรียนให้เด็กเรียน ท่านจึงได้ก่อตั้งโรง ท่านจึงได้ก่อตั้งโรงเรียนวรรณวิทย์ขึ้น หม่อมราชวงศ์รุจีสมรจึงได้มาทำงานเป็นครูสอนภาษาไทยณโรงเรียนแห่งนี้ โดยในระหว่างนั้นท่านก็ได้ศึกษาต่อณโรงเรียนฝึกหัดครู ซึ่งปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ซึ่งท่านได้เลือกเรียนวิชาเอกภาษาไทยวิชาโทสังคม เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่านได้ขึ้นเป็นครูใหญ่ต่อจากหม่อมผิวมารดาของท่าน ปีนี้นี่เอง ที่กระทรวงศึกษาธิการรับรองฐานะของโรงเรียนวรรณวิทย์ ให้มีฐานะเทียบเท่าโรงเรียนรัฐบาลเมื่อเดือนมิถุนายน โรงเรียนนี้ได้ตกเป็นข่าวดังเมื่อมีผู้มาติดต่อหม่อมราชวงศ์รุจีสมร เพื่อขอซื้อที่ดินของโรงเรียนไปทำคอนโดโรงแรมหรู โดยขอซื้อในราคาที่สูง แต่ท่านก็ไม่ยอมขายเพราะท่านสงสารเด็กนักเรียนในโรงเรียน ท่านได้ชื่อว่าเป็นครูที่รักห่วงใยและมีเมตตาต่อเด็กเป็นที่ยิ่ง จึงทำให้ท่านเป็นที่รักของทั้งเด็กนักเรียนศิษย์เก่ารวมถึงบุคคลภายนอก ท่านจะเก็บค่าเทอมในราคาถูกเพียงเทอมละ หนึ่งพันหกร้อย บาท หากใครไม่มีเงินจริงๆท่านก็จะให้เรียนฟรี โรงเรียนนี้ก็จะมีภูมิทัศน์ เป็นโรงเรียนไม้เล็กๆเก่าแก่อยู่รายล้อม รายล้อมไปด้วยตึกสูง นักเรียนในโรงเรียนนี้ก็จะมีตั้งแต่ฐานะพอมีพอกินไปจนถึงฐานะยากจน ในด้านครอบครัวนั้นหม่อมราชวงศ์รุจีสมร ท่านรักหม่อมผิวมารดาของท่านมาก เขียนได้จากการเก็บเตียงพยาบาลของแม่ไว้ตลอด น้ำตาท่านจะไหลทุกครั้งเวลาเล่าเรื่องถึงเวลาเล่าเรื่องแม่ สิ่งที่เห็นเด่นชัดที่สุดคือการสืบสานปณิธานของหม่อมผิว ในเรื่องโรงเรียนวรรณวิทย์ โรงเรียนวรรณวิทย์ประสบภาวะขาดทุนอย่างหนัก แต่หม่อมราชวงศ์รุจีสมรท่านก็ตัดสินใจที่จะไม่ขึ้นค่าเทอม เพราะท่านสงสารเด็กนักเรียนในโรงเรียนที่มีฐานะยากจน ในที่สุดโรงเรียนวรรณวิทย์ได้ปิดทำการลงอย่างถาวร เมื่อวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ถึงแก่กรรม เมื่อวันขึ้นสามค่ำเดือนหก วันอังคารที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาหนึ่งนาฬิกา ณ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก อายุรวมได้ หนึ่งร้อยเอ็ด ปี สองร้อยสามสิบสาม วัน ศพของท่านได้ถูกนำไปทำพิธีฌาปนกิจที่วัดธาตุทอง ในวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปีเดียวกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของหม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ ครูต้นแบบในสังคม ซึ่งการเล่าเรื่องในครั้งนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะลองศึกษาเรื่องนี้เอาไว้เป็นแนวทางปฏิบัติ ต่อไป เอาไว้เป็นแบบอย่างประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ต้องขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งกับหม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร มีข้อมูลใดที่ผมพูดผิดไป หรือมีข้อมูลใดอยากเสริมเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันได้ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้ กดแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูด้วยกัน และอย่าลืมกด subscribe ช่อง Fairday Secret เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ